อีจงซอก ไอยู เขียนจดหมายถึงแฟนๆ เล่าเรื่องราวความรักแสนหวานครั้งล่าสุด หลังเปิดตัวกันเป็นอย่างเป็นทางการท่ามกลางความยินดีของแฟนๆทั่วโลก เมื่อวันส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ล่าสุดในวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2566 คู่รักป้ายแดงอย่างอีจงซอกและแฟนสาวไอยู ก็ร่อนจดหมายถึงแฟนๆ บอกเล่าเส้นทางความรักครั้งนี้ พร้อมขอโทษขอโพยต่อกระแสข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น สวัสดีครับ อีจงซอกครับ หลังจากผมได้รับรางวัลที่ใหญ่มาก ผมก็ไม่สามารถมากล่าวขอบคุณแฟนๆได้เลย เลยเขียนจดหมายถึงทุกคนช้าแบบนี้ครับ ยิ่งพูดผมก็ยิ่งตื่นเต้น ลืมสิ่งสำคัญที่สุดไปแล้วนะครับ ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งนะครับ และเมื่อวานที่ผมได้อ่านข่าวแล้ว ผมก็คิดว่าพวกคุณคงตกใจกันมาก คนที่อยู่ในข่าววันนี้นะครับ เป็นคนที่ผมได้มีความสัมพันธ์ครั้งแรกในช่วงอายุ 20 กลางๆ รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ทำให้สำเร็จนะครับ พวกเราเป็นเพื่อนกันมานาน จนตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะอธิบายให้ดีๆนะครับ แต่ว่ายังไงดี ผมใช้ชีวิตแบบของผมมาตลอด แต่น่าแปลกใจที่เธอเข้ามาอยู่ในหนึ่งมุมของหัวใจของผมเสมอเลยครับ ถ้าพูดแบบนี้แฟนๆของพวกเราคงจะเข้าใจ แต่สำหรับผมแล้ว เธอคือคังดันอีสำหรับผม ในฐานะเพื่อนเนี่ย ทั้งเรื่องของความกังวลและทิศทางในชีวิต เธอเป็นคนที่คอยให้กำลังใจผมมาตลอด ถึงแม้เธอจะอายุน้อยกว่าผม แต่บางครั้งเธอก็เหมือนพี่สาว เหมือนผู้ใหญ่ เป็นเพื่อนที่ดีที่ผมอยากจะปกป้องครับ ขอบคุณสำหรับความรักและกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ผมในปีนี้นะครับ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะครับ สวัสดีปีใหม่รักเสมอนะครับ ส่วนไอยูเผยว่าสวัสดียูแอนาชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการของไอยูตอนนี้เป็นเวลานอนของทุกคนอยู่หรือเปล่าคะ ทุกคนได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของปี 2022 กันที่ไหนบ้าง วันสุดท้ายของปีอาจจะไม่ได้วุ่นวาย เพราะฉันบ้างใช่ไหมคะ วันนี้ฉันมาทักทายยูแอนาพร้อมส่งความรู้สึกขอบคุณและความรู้สึกขอโทษมาให้ คนที่ดูข่าววันนี้อาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าฉันมีแฟนค่ะ ยูแอนาที่มักจะกังวลเกี่ยวกับตัวฉันและสงสัยเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของฉันเสมอ อาจจะตกใจกันมากๆ ดังนั้นฉันจึงพยายามเดทอย่างระมัดระวัง แต่ก็เป็นข่าวแบบนี้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันได้เจอกับเพื่อนร่วมงานเก่าของฉันที่เราต่างพึ่งพากันและกัน แล้วกำลังพัฒนาความรู้สึกที่ดีค่ะ เขาเป็นคนที่คอยให้กำลังใจฉันมาตลอดเป็นเวลานาน คอยบอกฉันเสมอว่าเท่มาก เจ๋งมาก เป็นคนที่เชื่อถือได้ และเป็นคนที่น่ารักที่คอยส่งกำลังใจมาให้ฉันอย่างจริงใจ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพื่อไม่ให้แฟนๆเป็นห่วง เราจะคบกันอย่างเงียบๆ และมีความสัมพันธ์ที่สวยงามนะคะ ขอโทษที่ทำให้ตกใจ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องขอโทษ เพราะยูแอนาที่คอยแสดงความยินดีกับฉัน และถามถึงความเป็นอยู่ของฉันเสมอ ต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ ยูแอนา นอนให้เต็มที่นะคะ ตื่นมาก็ปีใหม่แล้วค่ะ ฝันดีนะคะ รักนะ